สวัสดีค่ะ ดูดวงอาจารย์บีค่ะ ดูดวงประจำปี 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ การงานเป็นยังไง บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งหมดนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ อะไรที่มันเฟลมันล้มเหลว มันผิดหวัง มันเศร้าเสียใจในปีที่ผ่านมา บอกเลยว่ามันจะมาเริ่มใหม่ในปีนี้ ขอให้คุณทุ่มให้สุดแรงเกิดของคุณนะคะ บอกเลยว่าสิ่งอะไรที่วางแผนหรือเตรียมเอาไว้ ก็จะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยเป็นค่อยๆไป แต่บอกเลยว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทางการเงินเนี่ย ก็อาจจะมีคนเนี่ยมาแนะนำช่องทางให้กับคุณในการทำสัมมาอาชีพนะคะ เมื่อเรามีช่องทางการงาน การเงินก็จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นจะมีคนนำโอกาสดีๆมาให้กับคุณ หรือมาบอกช่องทางให้กับคุณนะคะ ถ้ารู้หรือเห็นคิดวิเคราะห์แล้วว่าดีก็ให้ทำนะคะ อย่าละทิ้งเนาะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ บอกเลยว่าคนที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่แล้ว อย่าชะล่าใจ อย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะล้มหมอนนอนเสื่อแบบฉับพลันทันด่วนฉุกเฉินนะคะ เช่นหน้ามืดเป็นลมสลบไปนะคะ หรือวิงเวียนอะไรก็ตาม แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือต้องนอนรักษาตัวแบบฉับพลันทันด่วน เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ อย่าคิดว่าฉันแข็งแรงแล้วทำอะไรก็ได้ ต้องประมาณประเมินตนเองว่าอย่าให้หนักเกินไปนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะไพ่ขึ้นมาเลยว่าคนที่แข็งแรงมองว่าแข็งแรงทำอะไรก็ได้ อย่าชะล่าใจเรื่องสุขภาพ เพราะอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อแบบฉับพลันทันด่วนนะคะ ต่อมาเกณฑ์ความรัก ให้ระมัดระวังในเรื่องของความรัก เช่น คนไปรักคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนมีเจ้าของมายุ่งนะคะ หรือไปทำเรื่องผิดศีลธรรม รักที่ไม่ควรจะรัก รักที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ หรือไปแย่งของใครเข้ามา ให้ระวังในจุดนี้ทั้งหมดค่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณพลาดพลั้งเผลอทั้ง 3-4 อย่างที่อาจารย์พูดมา บอกเลยว่า ปีหน้าปี 66 แทนที่จะดี มันจะเป็นกรรมเรื่องความรักเข้ามาทำให้ชีวิตฉุดดวงเรานะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้ามันควรจะเป็นปีที่เริ่มต้นการงานและการเงินที่ดีของเรา อย่าเอากรรมอื่นๆมาเป็นตัวฉุดรั้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะคบใครดูให้ดีก่อนว่าเขาไม่มีใครจริงๆใช่ไหม หรือถ้าเรารู้อยู่แล้วอย่าถลำตัวเข้าไปเป็นมือที่3ของเขาเด็ดขาด เพราะไม่มีจุดจบที่สวยงามแน่นอนนะคะ ต่อมาเรื่องเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะ หรือ เกณฑ์อุบัติเหตุนะ บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักนะคะ และรวมไปถึงมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องงาน เพราะฉะนั้นทำให้รอบคอบด้วย มีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณรอบคอบในจุดนี้เกณฑ์เนี่ยจะเบาบางลงมากนะคะ หรืออาจจะเป็นการไกล่เกลี่ยได้ แต่มันมีเกณฑ์เสี่ยงในเรื่องของจุดทางกฎหมายนะคะ ถ้าครูไพ่ท่านอยากเตือนอะไรบ้างนะคะ เช่นเคยค่ะ ในปี 66 เนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องความรักอันดับที่1 2 ระวังอย่าไปยุ่งกับ สิ่งที่ อวิชชานะคะหรืออะไรที่ ได้มาด้วยความที่มันไม่บริสุทธิ์ใจนะคะอย่าเข้าไปยุ่งนะคะหรือ3อย่าไปบูชาอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตนะเราอยากจะได้เอาเข้ามาช่วยแต่เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาซะมากกว่าดังนั้นเนี่ยเอาพระพุทธคุณพอพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณสวดมนต์นั่งสมาธิก็พอแล้วนะคะถ้าคุณไม่อยากให้ชีวิตวุ่นวาย นะคะแล้วก็ความรักอย่าให้ผิดศีลธรรมนะคะที่เหลือเนี่ยคุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินให้ดีอยู่ในศีลธรรมอันดีงามบอกเลยว่าปี66ก็ไม่ใช่ปีที่แย่ของคุณเป็นปีที่ดีได้เหมือนกันอยู่ที่คุณเลือกและโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกดีคุณไม่พลาดไปจุดที่มันเฟลที่อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์เลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะดูดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะขอบคุณมากค่ะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ